โอ้เสียอันสุดยอด โอ้ ครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกคลิปครับ วันนี้ก็ มางานบุญที่อำเภอภูสิงห์ครับ ก็อยู่ในช่วงเตรียมครับ ตั้งขบวน รถยังมาไม่เยอะครับ ก็โอ้ทีมงาน รถไถรถแตน มากันเยอะแล้วครับ ทีมงานสองล้อ ก็น่าจะถึง100 คนแล้วแหละ โอ้เขามีแต่รถหล่อๆเลยเขตนี้ครับ โอ้ ทีเด็ดเลยนะเนี่ยที่เด็ด ภูสิงห์ขุนหาญเนี่ยจะมีแบบนี้ครับ โอ้ มีแต่รถแรงๆเลยครับ อยู่ในระหว่างรอทีมงานครับ จากเมืองสุรินทร์ก็มาหลายคันอยู่ครับ โอ้ คนเยอะมากครับ เบาๆหน่อยลูกพี่ โอ้เขา เทเลอร์เขามีแหนบด้วยนะเนี่ย บางคุณยังโหดอ่ะ สายบุญ ตามกันมาเรื่อยๆครับ โอ้ยแตน โอ้สุดยอด โอ้ ทีมงานสองล้อก็มาครับ ไปเป็นขบวนเลย เส้นนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าช่องสงามครับ อำเภอภูสิงห์ โอ้ ยังเด็ดอ่ะ เขตนี้ไม่ได้รถเด็ดๆเลย ขบวนนี้รถไถครับ เป็นรถเกรด3 คันกันเลยครับ โอ้ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับ รถล้อโซนสุรินทร์ก็มาครับ โซนแถวเมืองสุรินทร์ครับ รถล้อบูเชต โอ้ โอ้เสียอันสุดยอด โอ้มีแต่คัน สวยๆเลย โอ้ สุดยอดสุดยอดครับทีมงานสายบุญ บริจาคดินให้ บ้านที่ประสบ ไฟไหม้ครับ อาจจะเป็นบ้านขยูงครับบ้านขยูงอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ สายแปรดก็มาครับ โอเคครับไปเจอกันหน้างานกันแล้วกันครับ มากันหลายคันเลยครับ โอ้50-60 คันได้มั้งเนี่ย สายบุญของเราครับ โอ้ สุดยอดครับ โอ้เสียวุฒิดินด่วน ด้านหน้าก็มีครับ โอ้ คันสีเหลืองนี่สวยนะ สุดยอดจริงๆครับ มาครับไปชมที่หน้างานกันครับ ยอด แต่คันเด็ดๆเลย อันนี้เขาให้เข้าทีละคันมั้งครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเพราะว่าข้างในเขายัง ช่วยกันอยู่อ่ะ
อ๋อ
ยังไม่เสร็จไงที่เราเข้าไปมันก็ไม่มีที่ดำใช่ป่ะ
อ๋อต้อง ด้านในให้เขาเสร็จพิธีเสร็จอะไรก่อนใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่เออดีฝ่าเนี่ย เพราะว่าเราเข้าไปถึงเราดำเลยไหม หรือว่ายังมาดำที่หลัง
ก็ ก็เข้าไปก็ดั้มเลยเข้าไปทีละคันก็ได้ครับ
ต้องไม่ได้เพราะมันไม่มีที่
ครับ
ต้องรอให้ชุดนี้ก็ออกก่อนน่ะ
ครับ
มันเต็มเพราะยังไม่เสร็จกันไง
เป็นโอ้40-50 คันได้
ใช่มันจะมีที่จอดหรือเปล่านี่
รถเยอะมากครับ
ใช่ครับ
โอ้มีแต่คันหล่อๆเลยอะ สารใต้น้ำแต่ง
อันนี้จอดไว้ก่อนเข้าไม่ได้ครับเพราะเข้าไปมันต้องดำต้องมอเตอร์ไซค์ด้วยอะไรด้วย ต้องให้เขาเสร็จก่อน
เริ่มทยอยกันมาครับ ด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลย ยังไม่หมดครับ เหลืออีกหลายสิบคันเลย ยังไม่มีที่จอดครับตอนนี้ที่จอดรถนี่เต็มเลย คนเป็นร้อยคนครับถึง300คน โอ้เสียหนึ่ง ด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลย มีแต่คันเด็ดๆเลยครับ งานสายบุญครับ ว่าง สามช่า เนี่ย ดินทรายครับบรรทุกดินทราย เหลืออีกครับเหลืออีกยังไม่มาอีกเยอะครับ